ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Minecraft นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Accelerator นะครับ เขินกล้อง เขินกล้องอะไม่เคยเปิดกล้องมาก่อน เคยอยู่กับความจริงอะแต่ว่ามันก็นานมาแล้วอะนะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มฆ่าหมูฆ่าหมูฆ่าหมูกันฆ่าหมูกันฆ่าหมูกันนะฮะ ผมบอกเลย ไม่ เออ หมูหาย เออ หมูหาย หมูหาย เออ เย่ เนื้อหมูเน่าอ่ะ ผมต้องไปหาวิธี <laughs> หาวิธีทำให้เนื้อสุกให้ได้อะนะ แต่ตอนนี้ตัดไม้ก่อนนะฮะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราสำคัญมากนะฮะ มันเป็น มันเป็นอะไรที่เราสำคัญมาก มันเป็นสิ่งของที่สำคัญเรามากๆเลย ก็นะฮะ เกริ่นมาแบบ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าผมมีเรื่องอยากจะบอกท่านผู้ชมนะฮะว่า โอ้ให้ตายสิพูดไม่รู้เรื่องแล้ว อ้อ ตื่นเต้น <laughs> ก็เอาเป็นว่าผมน่ะ ไม่ได้แคสเกมมานานมากแล้วใช่ไหม <laughs> ทุกคนบอกว่าใช่นะฮะ ก็คือผมติดเรียนใช่ไหมล่ะ เพราะว่าผมต้องไปเรียนมหาลัย แล้วที่มหาลัยอ่ะมันเรียนหนักมาก ผมเรียนที่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นะฮะ <laughs> ชอบเล่นกล้องอ่ะ ไม่ได้เปิดกล้องนานมากนะครับ ผมก็เลยปล่อย ปล่อยช่องทิ้งไว้ประมาณหลายปี <laughs> ไม่ถึงปี ก็แค่ไม่กี่เดือนเอง สามสี่ เดือนนะฮะ ประมาณว่าเดือนหนึ่งอัพคลิปหนึ่งครั้งนะครับ ผมก็บอกเลยนะฮะว่าผมไม่ว่างจริงๆ ผมต้องขอโทษด้วย ก็ช่วงนี้ผมเพิ่งปิดเทอมเนี่ย ผมจะเปิดอีกทีเดือนสิงหา ผมก็จะชดเชยเวลานั้นให้ ผมก็จะพยายามอัพคลิปแคสเกมให้ได้เยอะที่สุดนะครับ รวมถึงคลิปภาคการ์ตูนด้วย ตอนแรกว่าจะเลิกแล้วนะ <laughs> ก็แหม ก็แหม มันอดไม่ได้อะ มันไม่มีอะไรทำอะ มันอยากพากย์การ์ตูนต่อเพราะว่า skill ในการพากย์การ์ตูนผมก็หายไปไม่ใช่น้อยเลยนะครับ หายไปแบบหายไปเยอะเลยนะครับ ผมลืมบอกไปนี่เป็น Minecraft Hardcore นะครับ Hardcore นะฮะ ผมก็ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับว่าผมจะต้องเล่นอะไรอย่างระมัดระวัง แล้วก็ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วใช่ไหมไอ้เกม Minecraft เนี่ยผมก็จะลืมวิธีอะไรไปบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถบอกผมได้ครับ ทุยบอกยังไงวะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาทำอะไรวะ อุ๊ยตายแล้ว มี too many item ด้วยเหรอ <laughs> ผมไม่รู้ <laughs> คือผมเพิ่งเปิดตัวเกมครั้งแรกในรอบหลายปี ผมก็ทำเป็น เอาเป็นว่าไม่เห็นมันแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่เห็นไม่เห็น <laughs> เอ้ยอะไรนะ อะไรอยู่แถวนี้นะ ไม่เห็นเลยนะครับ โอเค เราได้ไม้มาแล้ว เราก็จะทำกล่องคราฟ เราต้องหาพื้นที่ในการวางของดีๆก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ พื้นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ ทำไงดีอ่ะ เราจะออกไปผจญภัยข้างนอกหรือว่าจะอยู่แถวนี้ก่อน เราควรจะหาพื้นที่ราบเรียบก่อนนะฮะ ว่าไงแจ้ แจ้ตามฉันมาไหมแจ้ เดี๋ยวเสียงหาย เสียงเปลี่ยนไปไม่ได้ cast ไม่ได้ cast เกมนานแล้วเสียงเจสันก็หายกัน ไม่ได้หาย หายไปนานนะแจ้ หายไปนานนะแจ้ หายไปนานนะแจ้เฮ้ยกลับมาแล้ว <laughs> กลับมาแล้วนะครับ เย้ เจสันก็กลับมาแล้ว เจสันได้ดอกไม้เอามาให้ท่านผู้ชม อ่ะ นี่ให้ ทิ้งปุ่มไหนวะ <gasps> ปุ่ม Q โอเค <laughs> ไม่ไม่ได้เล่นนานเนี่ยลืมทุกอย่างไปแล้วจริงๆนะครับ ผมบอกเลย เออ ผม cast มีเสียงไหมวะ ไม่ค่อยมั่นใจว่า cast มีเสียงไหมนะครับ ชอบเล่นกล้องอ่ะ <laughs> ผมบอกเลยนะฮะ <laughs> ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าพยายามเล่นเกมเราโดยโฟกัสที่เกมนะครับ ไม่ต้องไปโฟไม่ต้องไปโฟกัสที่ไหน ไม่ต้องไปโฟกัสที่หน้าจอที่มีหน้าผมอยู่นะฮะ โฟกัสที่หน้าจอเกมก็พอ ไหน ใครที่มองหน้าผมอยู่บอกหน่อยสิ เลิกมองได้แล้ว มองเกมสิ ผมบอกให้มองเกม มองเกมไปสิ เดี๋ยวผมฆ่า เดี๋ยวผมจะฆ่านายแบบเจ้าหมูนั่นเลยนะฮะ เออไอสีเหลืองๆนี่คืออะไรวะ อ๋อ น่าจะเป็นหิน ผมควรจะขุดหินก่อน มีฐานด้วย ผมก็จะทำฐานทำอะไรก่อน วางโต๊ะค้าไว้ตรงนี้ แล้วก็ทำไม้ stick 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 โอเค ผมจะเริ่มทำที่ขุดก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ขุดเหล็ก เอ้ย ขุดหินเพื่อเอามาทำอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะครับ ผมเดาถูกด้วยว่ามันคือเหล็ก <laughs> ทำไมผมชอบใช้ skill เอ้ย skin Angry Bird จัง มันก็น่ารักดีเหมือนกันนะครับ ผมบอกเลย โอเคเราได้มาแล้ว แล้วก็ทำเป็นที่ขุด อ่า ที่ขุด หินหยาบ อย่างไม่ลังเลเลยนะครับ แล้วก็ที่ตัดต้นไม้ด้วย โอเค ตอนนี้เราก็จัดสิ่งของให้อยู่เป็นระเบียบนะครับ โอเค เริ่มขุด อ้าว เว้นกดผิด อ้าว หาย เริ่มขุดไปเรื่อยๆกันนะครับ หวังว่าคงไม่เจออะไรนะ เพราะมันเป็นโหมด hardcore ถ้าเจอนี่ ตายอย่างเขียดแน่นอนนะครับ ตายอย่างเขียดแน่นอน เจสันบอกเลย ผมบอกเลยนะฮะ เจสันอยากได้บ้านใหม่จัง สตีฟหาบ้านให้หน่อย เออ อยากได้บ้านใหม่เหรอ ผมคิดว่าผมควรจะสร้าง <gasps> I I think I heard the spider. I think I heard a spider. I I don't want I don't want to eat them. I want I don't want to find them and see them. I want I want I want <laughs> ช่วงนี้ฝึกสำเนียงอังกฤษนะครับผมพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่สำเนียงอังกฤษเนี่ย เพราะว่าติดสำเนียงลาวเกินไป uh, I think it's above us above ข้างบน under under I think it's uh under us under the list under us under us under us อ่าฮะ ผมคิดว่ามันอยู่ด้านล่างผมนะครับ ผมก็จะขุดไปเรื่อย เสียงมันเข้าใกล้ทุกทีทุกที ผมได้ยินเสียงค้างคาวด้วย ไม่ค้างคาวก็หนูอ่ะ ช่างน่ากลัวจริงๆ แมงมุมพวกนี้ ผมบอกเลย ไอ้พวกแมงมุมพวกเพื่อนรัก ไอ้พวกโคตรพ่อโคตรแม่ creeper ผมได้ยินเสียงซอมบี้ด้วยอ้าหวังว่าคงไม่มีใครนะ หรือจะเอาแถวนี้เป็นบ้านดีวะ ไหนๆก็ขุดมาขนาดนี้แล้ว น่ากลัวไปนะบางที <gasps> ผมควรจะขึ้นไปข้างบนดีกว่า ผมกลัวมากเลย เออเจสันก็กลัวเหมือนกัน เจสันไปทำถ่านก่อนดีกว่า นะฮะ นี่ผมเจอถ่านแล้ว โอเค ถ่านอยู่นี่ ถ่านเป็นหินดำ ถ่านเป็นหินดำ Angry Bird นะครับ ใช่หรือเปล่าวะ ใช่หินดำไหม โอ้ ใช่อยู่ ต่อมาเราก็ทำ torch ทำ torch นะครับ torch ซึ่งแปลว่าคบเพลิงนะฮะ โอเค เอาไปปักด้านล่างกัน เอาเป็นว่าตรงนี้จะกลายเป็นบ้านเรา เราควรจะทำพื้นที่ให้มันสวยกว่านี้นะครับ โอเค get นะ get นะท่านผู้ชมนะ ผมจะทำอะไรดีแถวนี้ ผมควรจะหาเพื่อนมาเล่นด้วยดีไหมเนี่ย ช่วงนี้ผมหาเพื่อนไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ได้ cast เกมนาน เพื่อนหายหมดเลยนะครับ โอเค ผมควรจะไปคุยกับเพื่อนคนเก่าๆดีไหม ผมกลัวเพื่อนไม่ครบจังเลยนะครับณจุดๆนี้ <laughs> กลัวเพื่อนไม่ครบนะฮะ โอเค สวยแล้วไหมวะ เราควรจะเอาอะไรมาล้อมบ้านแถวนี้ไว้ โอเค เอา เอาเป็นว่าตรงนี้จะเป็นบ้านเราแล้วกัน เป็นบ้านที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย เอาเป็นว่า เออ part ต่อไปผมจะลง mod เพิ่มแล้วกัน mod แบบ Herobrine อะไรแบบนี้ดีไหม มันจะได้ลุ้นระทึกกันไปเลยนะครับ นะจ๊ะ นะคะ บอกไว้เลยนะ เอาเลยค่ะ โอ้ล่ะ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนโหมดนะครับ เอาเป็นว่าผม ผมเสียงแหบแล้วอะผมแค่ต่อไปไม่ค่อยไหว เอาเป็นว่า เปลี่ยนตัว
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับดิฉันนะคะ นาย Accelerater นะคะอ่าเสียงแหบค่ะ
เสียง เสียงมันแหบกว่าเดิมมากเลย
เสียงมันแหบกว่าเดิมมากเลยค่ะ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำเสียงแบบนี้มานานมากแล้วค่ะ
เอาเป็นว่าพูดไม่รู้เรื่องอะเลิกทำดีกว่า ผมบอกเลย หลังจากที่ผมโตขึ้น ผมเสียงแหบกว่าเดิมมาก อันนี้คือเพิ่งโตใช่ไหม เพิ่งเสียงแหบใช่ไหมเนี่ย โอ้ my god ผมควรจะขึ้นไปข้างบนก่อน ให้ตายเถอะ ผมบอกเลยว่าผมควร ผมได้ยินเสียงแปลกๆนะ ผมควรจะทำอะไรบางอย่างที่มันน่าลุ้นระทึกซะหน่อยนะฮะ โอเค ทำที่ขุด ที่ขุด ที่ขุดหิน ที่ขุดหินหยาบ สองอันไปเลย เพราะว่าเราต้องขุดเยอะหน่อยนะครับ เมื่อไหร่จะมืดวะ นี่มันโหมด hardcore ไม่ใช่เหรอ มันควรจะมืดเร็วๆไม่ใช่เหรอครับ ไม่ใช่เหรอครับ ได้ยินเสียงซอมบี้ด้วย เราควรจะทำ โอเค อันนี้อันนึง แล้วก็ทำอะไรอีกวะ ดาบ ใช่ ดาบ ดาบ เกือบลืมดาบไปเลยเนี่ย โอเค ได้ดาบมาแล้ว อ่า จัดระเบียบพื้นที่ โอเค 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 ได้แล้ว ผมว่ามันชักมืดขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ เรา ตอนนี้เราทำบ้านไม้หรือบ้าน บ้านหินหยาบ บ้านไม้เลยดีกว่า เนาะ โอเค ผมควรจะสร้าง สร้างอาณาบริเวณตรงไหนดี เอาตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปแล้วกัน เอาไม่ควรจะสูงมาก เพราะว่า <laughs> มันจะสร้างนานนะครับ ไม่ควรจะสูงมาก เพราะมันจะสร้างนานนะครับ เข้าใจไหม เข้าใจไหม โอเค เอ้ย กดผิด โอเค แถวนี้น่าจะโอเคอยู่ มันชักมืดขึ้นเรื่อยๆแล้วแฮะ ผมชักกลัว อ๋อ โอเค อึ๊บ อึ๊บ สร้างผิด เอาเป็นว่าช่างมัน อ่า สร้างบ้าน <laughs> ไม่ได้สร้างบ้านนานอ่ะ ทำยังไงวะลืม มันสร้าง <laughs> รู้สึกว่าจะสร้างกากกว่าเดิมมากเลยนะ อุ้ย ไม้หมด นี่ไม้หมดจริงเหรอ เอ้ย ไม้อยู่ไหนวะ ผมตัดไม้ไปนิดเดียวผมจำได้แล้ว โอเค งั้นก็เป็นว่า <laughs> ทำบ้านสลับถี สลับสีแล้วกัน สลับถี บ้านสลับถีกันแล้วกันนะเนาะ แล้วกันนะเนาะเนาะ โอเค เอาประมาณนี้แหละ อ๋อ ก็ได้อยู่นะ <gasps> แล้วข้างบนนี่เอาไงอ่ะ โอเค โอเค เอาต่ำๆไว้ก่อนแล้วกัน โอ้ย ต่ำเกิน อืม อืม ไม้หมด เอาเป็นว่า <laughs> เอาเป็นว่า ทำอะไรไม่ได้เลย ทำไงดี เอาไปผจญภัยก่อนดีไหม ให้ตายเถอะ เรา เรา เราสร้างอาณาเขตป้องกันไว้ก่อนแล้วกัน เอาเป็นอาณาเขตเล็กๆ แล้วกันนะ โอเค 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 แป๊บนึง แป๊บนึง อ่า มันก็ได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่มั้งนะ โอเค แล้วก็ปักทอสไว้ข้างนอกด้วย อย่าโผล่มานะที่รัก นายห้ามโผล่มานะ ดีจ้ะ ไม่มีนะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค อย่างนี้น่าจะปลอดภัยกว่า สวัสดีจ้ะ ไม่มีอะไรนะ เราควรจะเข้าไปข้างล่างดีไหม เจสันคิดว่าเราไม่ควรเข้าไป ถ้าเราเข้าไปมันจะมีคนมาอัดตูดเรา จริงเหรอ จริง <laughs> ท่านผู้ชมคงงงนะ คุยคนเดียวแล้วมี มันเห็น มันเห็นได้เลยว่าคุยคนเดียวเพราะว่ามีหน้ามีตาในสังคมด้วยตอนนี้นะฮะ เอาเป็นว่าเราควรจะ เอาไงดีวะ ออกไปข้างนอกก่อนแล้วกัน เรามีดินมีอะไรไหม เอ่อ เอาในไงไม้ ทำไมผมไม่เจอไม้วะครั้งก่อน สร้างบ้านตก สร้างบ้านตอนนี้แหละ โอเค มันน่ะ อุ้ย มันน่าจะได้อยู่นะครับ ขอให้อย่าเจอ creeper แล้วกัน ถ้าเจอ creeper ตัวนี้คือ อย่างเขียดเลย อย่างเขียดเลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงแมงมุม ผมนี่เกลียดแมงมุมมาก ฉันเกลียดนายมาก บอกเลย โอเค โอเค ไม่มีอะไรนะ ผมควรจะสร้างจาก ไล่จากตรงนี้มาเรื่อยๆแล้วกัน โอเค โอเค อ่า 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 ออกมาได้แล้วนะครับ ตามหลักการ เอ่อ ตามหลักโมเมนตัมแล้วมันควรจะสร้างแบบนี้ได้นะครับ พื้นที่ไม่สามารถจะลอยออกมาอย่างนี้ได้ ถ้าเรา ถ้าเราไม่วางโครงแล้วก็ไม่สาม ไม่เชื่อมติดอะไรแน่นๆก่อน เอ้ยผมพูดอะไรเนี่ย <laughs> วิชาอาจจะหวังว่า พูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วตอนนี้นะครับ เอาละเอาละ ทำไมยังไม่เห็นอะไรโผล่มาเลยวะ เอาเป็นว่าผมรู้สึกว่าผมจะขังตัวเองไว้ในบ้านแห่งนี้ <laughs> ผมนี่งงไปเลยนะครับ เอาละทำประตูบ้านก่อนแล้วกัน ไม่พอ <laughs> ไม่พอ อ๋อ เรามีนี้อยู่นี่ ต้องใจเย็นๆเข้าไว้ <laughs> ต้องใจเย็นๆเข้าไว้ อ้าว เสือกสร้างอันนี้ขึ้นมาอีก อ้าว ทุกอย่างพังหมด อ้าว อ้าว อย่างน้อยก็มีที่ตัดไม้วะ โอเค ที่ตัดไม้ สวัสดีจ้า โอ้ นี่ไง เราตัดอันนี้ออกมาก่อนก็ได้ ไม่มีอะไรนะ ผมเห็นอะไรเหลืองๆด้วย <gasps> โอ้ ก็แค่ย่านะนาย อย่าตกใจไปหน่อยเลยนะ โอเค โอเค เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน อยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัย ยังต้องเข้ามาหลบข้างใน โอเคนะ ประตู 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 โอเค เอาแค่ดอเดียวก็พอ ดอ โอเค โอเค อ่า อ่า โอเคนะ ปิดมิดชิดแล้ว ถุยตรงไหนวะเนี่ย โอเค แล้วก็สร้าง ตรงนี้มาปิดกั้นเอาไว้ อย่าเปิดใจไป อย่าให้เขาเห็น ต้องเป็นคนดีที่เขาสอนให้เป็น โอ้โห ฉันบ่นอะไรเนี่ย อ่า ออกมา ออกมา ได้แล้ว อ่า ฉันได้ยินเสียงแมงมุม I heard the spider I heard I heard I heard นะฮะ อ้าว ไม้หมด ให้ตายเถอะ มันเป็นบ้านที่เน่ามาก มันเน่ามากจริงๆ โอเค โอเค สร้างแบบนี้ไว้ก่อนแล้วกัน อ๋อ อ๋อ ปิดมิดชิดแล้ว ฉันปิดทุกอย่างมิดชิดแล้ว โอเค หวังว่าข้างในจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานะ แล้วเราก็จะสามารถขุดด้านล่างได้แล้วนะครับ แต่ว่าเราหาของกินหาอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ได้ยินไหมกระทั่งเสียงสเกเลตัน ผมนี่กลัวไปหมดเลยนะครับ นะ อะไรอ่ะ <gasps> I found iron I found iron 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 <laughs> นะฮะ โอ้ ฉันได้เหล็กมาแล้ว เอ้า สองอัน เอาไปทำอะไรได้วะ ผมลืมไปหมดแล้ว อ๋อ มันคือ มันคือดิน มันคือเหล็ก มันเป็นเหล็กหรืออะไร ก็ไม่รู้ นะฮะ ไม่มีอะไรนะ โอเค ฉันหวังว่าที่นี่จะปลอดภัยสำหรับฉันนะ นายเป็นเพื่อนฉันแล้ว นายต้องห้ามโกหกฉัน ผมได้ยินเสียงอีกแล้ว มันช่างน่ากลัวจริงๆจริงๆ โอ้โห พ้องตาย พ้องตาย พ้องตายค่ะ พ้องตายค่ะ โอเค โอเค อ้าว จะสร้างทางให้มันขึ้นมาทำไมวะเนี่ย งงเลยกู โอเค ไม่มีอะไรนะ ปักทอสไว้ก่อน เฮ้ย ผมเจอทรัพย์สมบัติ แล้วผมก็เจอเงาตะคุ่มตะคุ่ม โคตรน่ากลัวเลย เอาวางอะไรไม่ได้เลย โอเค ตอนนี้เราควรจะขุดอะไรใกล้ๆก่อน นะ โอเค โอเค เราต้องทำใจเย็นๆเข้าไว้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาขุดแล้วกัน ตอนนี้เราก็ทำใจเย็นๆแล้วก็ค่อยสำรวจกันใน part หน้านะครับ เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็จบการ part นี้เจอกัน part ก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเค bye เฮ้ยเดี๋ยว
กดติดตามหรือดูคลิปถัดไปได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ
โอ้ creeper ตัวสีเขียวแอร์อย่างนี้เลย นี่มันก็กลมกลืน โอ้โห <laughs> เฮ้ย ดีนะที่ผมแบบประสาทสัมผัสไวแบบสไปเดอร์แมน จะรู้แบบ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ไม่ระเบิดเหรอ เอื้อ